สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ ช่อง Happy Chicken ไก่ต่อไทยครับ วันนี้ผมจะพามาพบกับ ไก่ฟ้าชนิดหนึ่ง ชื่อไก่ฟ้า Yellow หรือไก่ฟ้าสีเหลืองทอง เนี่ยถ้าเพื่อนๆมองเผินๆนะครับ ก็คล้ายๆกับไก่ฟ้า โกลเด้นหรือไก่ฟ้าสีทอง แต่ไม่ใช่ครับ ลักษณะมันจะแตกต่างกัน ซึ่งไก่ฟ้าชนิดนี้จะลักษณะ ตัว เล็กกว่านิดนึง แต่ จะมีสีที่แตกต่างกันชัดเจนนะครับ สีมันจะสวยเป็นมิติกว่า ไก่ฟ้า โกลเด้นนะครับผม ลักษณะของสีที่แตกต่างก็คือ จะมีสีเหลืองตั้งแต่หัวจนถึงท้ายทอย เราสังเกตได้ชัดเจนเลยครับ จะเป็นสีเหลือง ส่วนในที่ลำคอนะครับ ก็จะเป็นเรียงกันเป็นชั้น จะเป็นสีขาวเหลืองครับ ส่วน ต้นคอจนถึงด้านหลังก็จะเป็นสีออกลายดำๆนะครับ ส่วนหางจะยาวลำตัวก็จะเป็นสีเหลือง เนี่ย เพื่อนๆอาจจะเคยเห็นตัวจริงหลายคนแล้วนะครับ ส่วนบางคนก็ยังไม่เคยเห็นก็เดี๋ยวผมก็จะพา มาดูนะครับผมที่เลี้ยงอยู่นะครับ ถิ่นกำเนิดของไก่ฟ้าชนิดนี้นะครับ จริงๆมันเกิดที่ประเทศจีนครับ โดย นำเข้า มาในประเทศไทยมามีการเพาะเลี้ยงแล้วก็สามารถเลี้ยงเล่น หรือว่าเลี้ยงสวยๆงามๆตั้งโชว์เป็นสัตว์มงคลที่บ้านได้เลยครับ เด็กๆชอบดูครับ เชื่องครับผม อาหารการกินของไก่นี่กินง่ายครับ เหมือนเป็ดไก่บ้านเราครับ อาหารไก่ทั่วไปครับ สวยแล้วก็สามารถที่จะ ให้หนอนกินเชื่อง บางคนสามารถเลี้ยงปล่อยได้เลยครับ ไก่ชนิดนี้มันจะทนต่อสภาพอากาศนะครับผม เพราะว่าถิ่นกำเนิดจริงๆ มันจะมีฤดูหิมะด้วยครับ บ้านเราอากาศก็ ค่อนข้างไม่หนาวเย็น แต่ก็มีป่วยบ้างครับ ก็รักษาตามอาการครับ การไข่ของไก่ฟ้าชนิดนี้ก็คือจะใช้ไข่ช่วง ประมาณต้นปีครับ ถึงประมาณก่อนกลางปี การฟักไข่ประมาณ 27 วัน สวยนะครับผม ดูเลยครับ หากเพื่อนๆคนใดสนใจไก่ก็สามารถติดต่อสอบถามได้ครับ ส่วน เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมา ชมไก่หรือว่าไก่สวยงาม ชนิดอื่น หรือไก่ฟ้าชนิดอื่น เพื่อนๆช่วยติดตามกด Subscribe กดติดตามเพื่อได้รับชมคลิปใหม่ๆก่อนคนอื่นด้วย